ใครโทรมาเนาะ ฮัลโหลสวัสดีจ้าใครเนาะนี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
โอ้ยายเลิกซื้อหวยแล้วนะอ๋อไม่ใช่แล้วมีเรื่องอะไรจ๊ะใช่จ้ะชื่อคุณยายเบนเทนหมายเลขบัตรประชาชนเลขนี้ถูกต้องตอนนี้ อยู่คนเดียวจ้ะลูกหลานไม่สนใจ
อ้าวแล้วเราเป็นหมาแล้ววะ
สรุปแล้วมีเรื่องอะไรจ๊ะฮะบัญชีเงินฝากพัวพันกับการค้ายาเสพติด ยายไม่เคยขายยาหรือติดยานะติดแต่หมากนี่แหละ ไม่ฟอกไม่ฟอกยายไม่ได้ฟอกเงินยายบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วต้องทำไงจ๊ะโอนเงินไปตรวจสอบไปที่ตู้ตอนนี้เลยโอเครอแป๊บหนึ่ง ฮัลโหลยายอยู่หน้าตู้แล้วนะแต่ทำไม่เป็นมันโอนอะไรยังไงฮะสังเกตว่ามีอะไรบ้างมันก็มีผักเนื้อหมูเนื้อไก่แล้วก็ไข่ไก่จ้ะตู้ไหนก็ตู้เย็นไง โอ้แล้วก็ไม่บอกให้มันเคลียร์ ตู้ ATM ไม่ใช่ตู้เย็น สรุปแล้วยังไงเนาะยายโอนตู้ไม่เป็นเข้าไปที่แอป Mobile Slipping อ๋อ Mobile Banking แล้วทำไงต่อโอนไปเลยเพื่อจะได้ตรวจสอบอันแน่ โอนปุ๊บก็เสร็จปั๊บสิถึงยายไม่ฉลาดแต่ยายก็ไม่โง่เด้ออย่ามิจฉาชีพใช่ไหมเนี่ยไม่ได้กินหรอกโว้ยหัดทำมาหากินให้มันสุจริตน้อยทำแบบนี้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมาหลอกคนอื่นมันบาปนะขอให้ตกนรกอเวจีปล่อยเปรตแสนล้านภพแสนล้านชาติเลยนะโว้ย แม้บัญชีพัวพันกับยาเสพติดให้โอนไปตรวจสอบจะเอาเงินจากไหนให้ตรวจสอบกลางเดือนก็ช็อตสิ้นเดือนก็ช็อตต้นเดือนก็ยังจะช็อตบางที่ก็สับสนว่าเราเป็นคนหรือปิกาจูช็อตเอาช็อตเอา ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นไงยาย
มันวางไปแล้วน่าจะวางไปตั้งแต่อวยพรให้มันตกนรกอ่ะ
สรุปเป็นมิจฉาชีพใช่ไหมยาย
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องฝากเตือนไปยังทุกๆคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะจ๊ะยุคเปลี่ยนมุกเปลี่ยนต้องรู้ให้ทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์พวกนี้มันชอบสร้างเรื่องราวให้ซับซ้อนทำให้เราตกใจสร้างสถานการณ์ให้เราหลงเชื่อรู้แม้กระทั่งหมายเลขบัตรประชาชน13หลักของเราแล้วก็โน้มน้าวให้เราโอนเงิน
ถ้าเจอแบบนี้ต้องทำไงอะยาย
อันดับแรกเลยคือต้องตั้งสติก่อนนะจ๊ะคิดทบทวนให้ดีๆ 2ถ้าไม่แน่ใจรู้สึกทะแม่งทะแม่งก็วางสายเลยไม่ต้องคุยเปลืองแบตโทรศัพท์และสุดท้ายคือตามหาความจริงหาข้อมูลหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงและโทรสอบถามความจริงจ้า
แล้วถ้าคนที่ถูกหลอกไปแล้วอะยาย ต้องทำไง
หนึ่งก็ต้องรีบตั้งสติเหมือนกัน ตั้งสติได้แล้วก็โทรไปที่เบอร์ 1441 ซึ่งเป็นเบอร์ฮอตไลน์รับเรื่องภัยทางการเงิน จะมีตำรวจพร้อมประสานงานกับธนาคารให้เราจ้ะหรือจะติดต่อไปที่ call center ของธนาคารโดยตรงตามนี้เลยนะจ๊ะ หรือติดต่อสายด่วนแบงก์ชาติ 12 13 จ้า ยุคเปลี่ยนมุกเปลี่ยน ต้องรู้ให้ทันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มีสติไม่โลภไม่คลิก และไม่โอนนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจ้าธนาคารแห่งประเทศไทยจ้า